สวัสดีค่ะ Bonjour à tous แต่ละช่วงฤดูกาลนี่ผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปทานอาหารญี่ปุ่นกัน ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านภาษาฝรั่งเศสนะคะ เขียนว่าโอคิรามาค่ะ อยู่ปารีสเขต สิบห้า ไม่ไกลค่ะ ก็พากันเดินไปออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า เออ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ย จะประมาณไหนมีอะไรยังไงบ้าง ราคาประมาณไหนนะ จากที่เห็นในเมนูนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่ เอ่อ สิบหก ยูโร สิบเจ็ด ยูโร สิบแปด ยูโร สิบเก้า ยูโรค่ะ แล้วแต่เมนูที่แตกต่าง อาหารญี่ปุ่นร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นประเภทแบบว่าที่ทั่วๆไปในระดับกลางๆ ไม่ได้แพงมากนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ สำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วๆไปเนี่ย จะมีคำว่าเมนูลงไปด้วย เมนูในที่นี้หมายถึงเป็นอาหารเป็นเซตค่ะ ที่นี่เป็นเซตก็จะมี เอ่อ น้ำซุป มีผักสลัด มีข้าว แล้วก็มี อ่า อ่า ซาซิมิ หรือซูชิก็ได้ที่เราจะสั่งค่ะ คุณสามีบอกว่า เออ เธอไม่สั่ง อ่า สาเกเหรอ หรือว่าแบบว่าเหล้าอุ่น อ่า อ่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อุ่นของญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็มีนะ แต่ว่าแบบอยากทานน้ำโค้กกับลูกชาย เพราะว่ามันช่วยย่อยได้ดีอะค่ะ ตัวนี้เป็นซุปมิโซะนะคะ ซึ่งจะมีเคียงคู่กับอาหารเมนูอาหารเซตทุกๆร้านเลยนะคะ ใครชอบทานบ้างคะ ตัวนี้เป็นสาหร่ายยำสาหร่าย ยำสาหร่ายสดเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตา ถั่วลันเตาคลุก เอ่อ เอ่อ เต้าเจี้ยวนะคะ ระหว่างเรารอ อ่า เมนูอาหารหลักๆเนาะ เราก็มาทานเกี๊ยวซ่าอาหารทานเล่นไปก่อน ตัวนี้คือตัวชูโรงของร้านเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ามันคืออะไรค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในเซตค่ะ มีซาซิมิซูชิ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น อ่า บรรดาไข่ปลาทั้งหลายนะคะ และที่เห็นในเขียงในถาดนี้ก็จะเป็นแบบที่บอกว่าตัวชูโรง ส่วนอันนี้คือของคุณสามี คุณสามีเขาจะชอบทานตัวนี้มาก คือสั่งมาเยอะนะ เราก็จะบอกคุณสามีกับ อ่า ลูกๆชาย คุณลูกชายว่า อย่าเพิ่งสั่งอย่างอื่นเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเนี่ยเป็นปลาโต แปลว่าที่มันอยู่ในเขียงไม้อะค่ะ คือมันก็เยอะมากแล้วนะ แล้วก็ยังแบบคุณแม่ก็ยังอยากทานพวกไข่ปลาทั้งหลากหลายอีก ภาษาฝรั่งเศสนะคะก็จะเรียกว่า l'ardoise du chef นะคะ ขออภัยถ้าออกเสียงผิดนะ อันนี้คือก็จะมีทั้งหมด สามสิบ คำค่ะ เป็นมากินะคะ มีมากิชีส มีมากิกุ้งเทมปุระ แล้วก็เป็นมากิแซลมอนค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบ ชิ้น ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบแปด ยูโรส่วนเมนูบาร์บีคิวตัวนี้จานนี้นะคะ จะเป็นอยู่ในเซตของคุณลูกชายค่ะ ซึ่งมันเป็นอาหารร้อนก็จะมาเสิร์ฟทีหลังนะคะ อันนี้จะเป็นของคนอื่นเขาไปขออนุญาตถ่ายรูปนะ เพราะว่าเราทานกันเยอะมากๆ ก็ร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ พิกัดอะไรก็แนบไปอยู่ด้านล่างเลยนะคะ เผื่อใครสนใจอยากไปทานกัน สุดท้ายและท้ายสุดของคลิปนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วค่ะ ได้เก็บภาพบรรยากาศของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมาฝากเพื่อนๆด้วย ใครอยากชมภาพวิดีโอสวยๆเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Instagram เลยค่ะมาแบ่งปัน lifestyle ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ตอนต่อไปเลย เห็นไหมเจออะไร อันนี้มันคือสาลี่แบบสาลี่เมืองจีนนะคะ ที่นี่ถ้าจะซื้อสาลี่เนี่ยจะจะลูกแพร ที่นี่เขาเรียกทัวนะคะ แบบจะเป็นรีๆยาวๆค่ะ คือตอนหน้าเนี่ยจะมาทำกิมจิ เพราะบ้านนี้ทำกิมจิกินเองนะอ่าหั่นชุบๆๆๆๆคลุกเคล้าเข้าไป เข้มข้นเข้มจนนะอ่า <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Au revoir à la prochaine.